อะไรคิด ไม่ให้เงินอุ๋งอิ๋งไม่ถ่ายรูปด้วย ครับ สวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะ ซึ่งบ่าวอีสานไปเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งพี่น้องเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ว่าบ่ให้ทิปบ่ให้เงินอุ๋งอิ๋งบ่ให้ถ่ายรูปนำบ่ยอมถ่ายรูปนำว่าซั่นเด้เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์พี่น้อง ซึ่งบ่าวอีสานก็อยากถามกลับเนาะครับผมเนาะคุณเอาส่วนไหนคิด เอาตรรกะแบบไหนคิดกันแน่ แสดงว่าคุณไม่ใช่ เอฟ ซี จริงๆของน้อง บอกกันเลยบุคคลนี่พี่น้องที่เขามาคอมเมนต์บ่าวอีสานฟันธงกันเลยว่าบ่แม่น เอฟ ซี อีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะแต่จะสร้างประเด็นสร้างความแตกแยกพี่น้อง คุณไม่ได้รู้จักตัวตนของน้องจริงๆ แต่คุณมาคอมเมนต์แบบนี้ คุณเคยไปสัมผัสหรือยัง เจ้าเคยไปขอถ่ายรูปกับอีหล่าแล้วบ่ จังว่าอีหล่าบ่ให้ถ่ายรูปนำ แต่การที่จะขอถ่ายรูปบ่แม่นว่าเวลาเร่งด่วนไปขอถ่ายรูป อันนั้นอีหล่าก็อาจจะบ่มีเวลาที่จะถ่ายรูปกับคุณ อ่า บ่แม่นเวลาที่ อ่า จำกัด อ่า อีหล่าต้องฟ้าวไปขึ้นเวที อีหล่าต้องฟ้าวไปแต่งตัว อีหล่าต้องฟ้าวไปเช็คซาวด์ อีหล่าต้องฟ้าวไปประชุม อีหล่าต้องฟ้าวไปงานต่อ อันนั้นถ้าไปขอถ่ายรูป คุณต้องดูเวลาด้วยความเหมาะสมด้วย ว่าเวลาไหนเหมาะสมที่จะไปขอถ่ายรูป บ่แม่นว่าไปขอถ่ายรูปยามน้องฟ้าว ยามน้องรีบ ยามน้องจะไปทำธุระ อันนั้นน้องก็อาจจะบ่มีเวลาที่จะถ่ายรูปกับคุณ แต่คุณไม่ควรที่จะมาคอมเมนต์แบบนี้ คอมเมนต์ให้เกิดความเสียหายกับอีหล่าน้อยกับตัวศิลปินแบบนี้ เพราะเรื่องจริงเบิ่งในคลิปเนี่ยบ่าวอีสานเอามาประกอบเนี่ย มีหลายคนเพิ่นบ่ได้ให้ทิป อีหล่าก็พร้อมที่จะถ่ายรูปนำ พร้อมที่จะเซ็นลายเซ็นให้ด้วยซ้ำ คนที่เพิ่นให้ทิปให้รางวัลนั่นก็คือเพิ่นเอ็นดู เพิ่นอยากให้ด้วยความสมัครใจของเพิ่น อีหล่าน้อยบ่ได้บังคับ ผู้ใดมาอีหล่าน้อยก็พร้อมถ่ายรูปหมด ถ้ามีเวลาที่จะถ่ายนำ คุณเคยไปต่อแถวขอถ่ายรูปไหม คุณเคยรอที่จะถ่ายรูปกับน้องไหม สักแต่จะพิมพ์ สักแต่จะพูด คอยแต่จะจับผิด อีหล่าน้อย คอยแต่จะจับผิดน้อง ข้อยบอกเลยเจ้าบ่แม่น FC อย่างแน่นอน ที่เขามาคอมเมนต์แบบนี้ FC ทุกคนรู้ดีน้องเป็นแบบไหน น้องแคร์พ่อพ่อแม่ FC ปานใด FC รู้ดี กะซั้นบ่มีคนฮักและเอ็นดูอีหล่าน้อยหลายปานนี้ดอก บ่มีพ่อฮักแม่ฮักบ่มี FC ทั่วโลกทั่วประเทศปานนี้ดอก ถ้าอีหล่าน้อยเป็นแบบนั้น เป็นแบบที่เจ้าพิมพ์อีหลี คุณเอาหลักฐานมายืนยันเบิ่งว่าคุณไปขอถ่ายรูปแล้วน้องไม่ถ่ายด้วย ถ้าน้องว่างน้องถ่ายด้วยแน่นอน ถ้าน้องไม่ได้รีบไม่ได้มีงานเร่งด่วน น้องถ่ายรูปกับ FC แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีศิลปินที่ไหนรอส่ง FC เป็นคนสุดท้ายบนเวทีตลอด ส่งพ่อพ่อแม่แม่ FC หน้าฮ้าน ส่งพี่ๆหน้าฮ้านเพื่อกลับบ้าน เป็นคนสุดท้ายที่ลงเวทีตลอด เพื่ออยู่ถ่ายรูป เพื่ออยู่เทคแคร์พ่อพ่อแม่ FC หน้าเวที หลายคนตอนทำการแสดงอาจจะเข้ามาไม่ถึงตัวน้อง เมื่อตอนเวลางานจะเลิกงานเลิก อีหล่าน้อยก็เปิดโอกาสให้ตอนนั้น เพราะน้องแคร์ FC ทุกคน น้องก็จะอยู่จนถ่ายรูปนำจนคนเก็บฮ้านได้บอกให้ลงพู้นล่ะ อีหล่าน้อยเฮาจั่งลง จนพ่อกานต์ชัยได้พาลงพู้นล่ะ อีหล่าน้อยเฮาจั่งลง คนที่มาคอมเมนต์แบบนี้ คุณเอาหลักฐานมา ว่าบ่จ่ายเงิน บ่ให้ทิปอีหล่าน้อย บ่ให้ถ่ายรูปนำ คุณเอาหลักฐานมา แต่คุณต้องดูเวลาด้วยว่าน้องรีบไหมเวลานั้น เวลาว่างอีหล่าน้อยก็ถ่ายรูปกับ FC ปกติ พ่อพ่อแม่ FC บางคนเพิ่นรักและเอ็นดู เพิ่นก็ให้รางวัลอีหล่า บางคนเพิ่นบ่มี อีหล่าเอาให้ด้วยซ้ำ บางครั้งบางเหตุการณ์ อย่าเอาตรรกะป่วยๆของคุณมาตัดสินตัวน้อง อย่ามาสร้างประเด็นด้วยการพูดลอยๆ เอาหลักฐานมา บ่าวอีสานย้ำอีกครั้ง คุณมีหลักฐาน คุณเอามา พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์ทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะ คอมเมนต์กันเข้ามาพี่น้อง เว้าหลายก็สิสูนไปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ทิ้งท้ายด้วยภาพบรรยากาศอีหล่าน้อยถ่ายรูปกับ FC เพื่อเป็นหลักฐานตอกหน้าพี่น้องบุคคลที่มาคอมเมนต์แบบนี้ไปโหลดเนาะครับผมเนาะ ไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆกันครับผม
โอ้ย ปาด ผู้ใด
หนึ่งสองสามยิงแถว ไอ้แล้วตาไล่เพิ่นแล้วลูก
เที่ยงตายมาถ่ายรูปเห็นรูปสองรูปตรงนี้
ให้คู่หมอเด็กเขารูปน้ำเนี่ย อ่า
นอนนอน
เตยลาแล้ว
ก็บอกอยู่เขาเตยลาแล้ว ขอบพระคุณค่ะ
งามมา เอฟ ซี ด้วยครับ
ยังอีกแค่นั้น ขอบคุณค่ะจังเลย
ตายแล้ววันนี้นี่แดนเซอร์ไว้
แม่แดนเซอร์ฮอตใช่ปะ อุ๋งอิ๋งมีคู่แข่งแล้วอ่ะ นนนนเพื่อนเพื่อนมาพี่
จอบไว้ดิก็ยัง
มานั่งนี่
อุ้ยเจ็บ
ไอ้เกมหนัง
จะเนี้ยเห็นอย่างเนี่ย
เอาคืออันพวกเจ้าคือโปรแจงเขาของแจง
ไอโฟนเราพอเออ
เปลี่ยนใหม่ได้แล้วระดับทางแต่งหน้า เมื่ออาชีพ
ขอผู้สนับสนุนค่ะ
นุ่นปาด อุ้ย หาแดกดัก เอามาพี่น้องมา โอ้ โพดแล้วโพดแล้วเออ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมติดเลย เราเราเอาบรรยากาศพอ เราเอาบรรยากาศนะลงเอาฝากท้ายด้วยเอ้ยมืออื่นกับบริไทยล่ะ ตะลิตน
นู่นพี่จี้อยู่นู่น มีมีค่ะ
มาหอดแล้ว
แล้วพอกันใช้อีกแล้ว เป็นยัง
โอ้ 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 โอ้โห มาหาทาง
ตกใจเบิด แม่
เอ๊ะ เอาอะไรมาให้ตลอด สวัสดีครับอาจารย์มานานหรือยัง พี่สองไปไหนอ่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์กบอาจารย์กบ อืม
ป๊าดคนรอต่อ คิวถ่ายรูปเยอะมาก
แพทย์ซอก จ้า ขอบคุณครับ โอ้